อ่ะถามเรื่องเพลงก่อนพี่เจฟ
ครับ
วันนี้ก็คือเป็นเพลงที่เราแต่งเพื่อแบบภาพยนตร์เรื่องนี้เลย
ใช่ แล้วก็เป็นเพลงหนึ่งที่แบบใช้ความเป็นทองคำเขียนขึ้นมา
อืม
เอ่อ ใช้ความเป็น JeffSatur ครึ่งหนึ่ง
อ่า
ทองคำครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย ก็จะมีความแบบ ต้องรอฟังอะ ไม่อยากจะ spoil อะไรมาก แต่ว่าคือฟังแล้วมันจะแบบ มันจะกลืนไปกับหนัง มันจะให้ ให้รสชาติของแบบหนังเลยครับผม
อ่าแต่งมาจากอะไรคะจากหลังจากการถ่ายทำหรือระหว่างการถ่ายทำเลยพี่เจฟ
จริง ๆ แต่งมาจากหลังถ่ายทำแล้ว เพราะว่าตอนนั้นจะเป็นตอนที่เราแบบเข้าถึงแบบตัวละครที่สุด
อืม
อา
แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็กลับมานั่งรีวิวแต่ละช่วงแต่ละ part อะไรเงี้ย
คือเขา remind ความรู้สึกตอนเป็นทองคำแล้วมาเขียนเป็นเพลงเหรอเจฟ
ใช่ ใช่
เจฟพอเป็นอย่างนี้มันยากไหมเราต้องมานั่ง
เออ
remind ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า มันก็ยากไหม มันก็ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นอะไรเงี้ย ด้วยความที่เรา เราเข้าใจอะไรเงี้ย ยิ่งช่วงเมโลดี้อะไรเงี้ย ช่วงเมโลดี้ ช่วง เอ่อ การ produce อย่างเงี้ย เหมือนเรารู้เลยว่าต้องใช้เครื่องดนตรีชิ้นไหนเล่นยังไงอะไรเงี้ย มันก็เลยดนตรีก็เลยออกมาง่ายด้วย
เครื่องดนตรีมันจะมีเครื่องดนตรีของทางเหนือมาผสมผสานเข้าไปด้วยไหม
ต้องรอฟังต้องรอฟัง
อ่า
ครับผม
อืมอิงฟ้าได้ฟังยังคะ
อิง อ่า
ยังค่ะ
เอาจริงเหรอ
แล้วเขาไม่ spoil ให้เราเลยเหรอ
ใช่ ไม
เออ่เขา
ไม่ค่ะ แทบจะไม่ค่อยหลุดอะไรกันเลย อะไรอย่างเงี้ยก็รอ
เหรอ
รอฟังพร้อมกันในวันนี้ค่ะในวันนี้มี
เขาไม่แอบถามเราบ้างเหรอว่าเอ้ยมีคำไหนคำพิเศษอยากจะใส่เข้าไปในเพลงไหมหรือว่าอะไรเงี้ย
โอ้โฮ คิดว่าฝีมือการแต่งเพลงของคุณเจฟเขาก็น่าจะในระดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะ
อ๋อไม่ไม่ครับ
เออ
คิดว่าออกมาเพราะแน่นอน
เออแล้วของเราเองล่ะคะกับการร่วมงานกับเจฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างอิงฟ้า recap ให้ฟังหน่อย
<chuckles> ก็ดีค่ะ ก็ดี
ก็ดีค่ะอ่ะอย่าอย่าสั้นสั้นไปสั้นไป
<laughs> อย่าอย่า อย่าหัวเราะก่อนดิ
เป็นการตอบที่กลางที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมาเลยครับ
เออ
ไม่ หมายถึงว่าเหมือนได้เพื่อ เพื่อนเพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบว่าจริง
อืม
ๆ เรามีความคล้ายกันในเรื่องของความเป็นศิลปินและการทำงานชอบทำงานด้วยกันทั้งคู่
ครับ ครับ
อะไรเงี้ย แล้วพอ เอ่อ มาเวิร์กช็อปด้วยกัน หรือว่าได้ไปใช้ชีวิตด้วยกันตอนถ่าย อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบมี passion ไปในทิศทางเดียวกันงานมันก็เลย
อืม
เออ
ออกมาดีมาก ๆ อะไรเงี้ยค่ะเวลาเจอกันก็มีแบบว่าน่าจะโอเคไหม
ครับผม
เหนื่อยไหม อะไรเงี้ย เพราะทำงานหนักกันทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะ
หนักกันทั้งคู่ครับผม
เออคือเรื่องนี้มันถ่ายทำโหดมาก
โหด โหดค่ะ
มีแบบให้กำลังใจกันหรืออะไรยังไงบ้างคะในกองครับประคองจิตใจบูสต์กันยังไงบ้าง
เอางี้มันจะมีช็อตหนึ่งที่ ที่วันนั้นเราถ่ายซีนที่มันยากที่สุดของเรื่องนี้แล้วกันค่ะก็ก็คือดูรู้แล้วแหละว่าเขาไม่น่าจะไหวอะไรเงี้ย
เออ
จนเหมือนแบบว่ามีแบบวูบไป ก็เบรกแล้วก็ไปถ่ายกันวันรุ่งขึ้นอะไรเงี้ย คือใน ในการถ่ายทำอะเราไม่ได้ใช้แบบ เขาเรียกอะไรนะ ตัวแทนเลยอะ เราเรา เอ่อ stand in
stand-in stand-in
อืม
ตัวแทนว่ะ
ตัวแทน
ตัวแทน
ขายประกันปะคะขอโทษ
ได้ถูกได้ ถือว่าถูก
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ไปต่อ
เออ
อ่า เราไม่ได้ใช้ stand in ค่ะใช่เราก็เลยเหมือน
ตัวเองเออ
อืม
แบบว่าเล่นจริงเจ็บจริง ทุกคนก็มี
เออ
อ๋อ
บาดแผลมีอะไรอย่างเงี้ย คือได้แต่แบบส่ง impact ทางสายตาว่าเราแบบ
Energy กัน
สู้นะเว้ยไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือ
ก็มีโดนจริงกันด้วย
มันมีฉากที่จะต้องเหมือนโดนปลา
ทุเรียน
แล้วเราบอกว่าขอให้ปลาจริงเลย
ค่ะ ใช่ก็ต้องมีการปาจริงๆแล้วก็มันจะมีที่โดนบ้างแล้วก็ไม่ได้โดนบ้างแต่ว่าลูกที่โดนเนี่ยมันเป็นลูกที่เขาแบบ
ให้โดนจริง
make ขึ้นมา
ๆ mock up ขึ้นมา
up ขึ้นมา
คือมันมีแผลหรืออะไรไหมคะอิงฟ้า หรือว่ามันแค่รู้สึกเจ็บเฉย
หนูจะมีไปหนักไปทางเท้ามากกว่าค่ะทุกคนส่วนมากก็คือจะจะไป
เล็บฉีกครับอิงฟ้าเล็บฉีก
ๆเราเอาเท้าไปเตะทุเรียนเหรอ
โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยเอา
เออเหรอเลือดไหล
จริงเหรอ
คือล้ำไปกว่าคือไม่รู้ตัวด้วย
เท้าเปล่าเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นเป็นฉากเลยอะเนาะมันจะเป็น
เออเออเออ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าคือจริงๆอาจจะฟังดูแบบว่ามีการแบบโอ้รุนแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆรวมๆแล้วมันการเชือดเฉือนอารมณ์มากกว่าเนาะเออมันไม่
spoil แบบ
อืม
ได้แบบว่าโอ้ไปบู๊กันข้างในนั้นอะไรเงี้ยต้องต้องไปตามดูว่ามันเป็นยังไงจริงๆเออ
เออ แล้วพี่เจฟที่ที่อิงฟ้าบอกว่าเราแบบเหมือนจะวูบตอนนั้นคือมันอะไรคะมัน
มันไม่เหมือนมันวูบไปเลยอะ
มันเป็นภาวะอารมณ์เราตอนนั้นมันหนักหรือยังไง
คือคือ safe มันมี safety ครับข้างในใช่ไหมแล้วมันแน่นแล้วก็มี wireless ทับอีกชั้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็มี safe ข้างหลังอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วมันเหมือนแบบเราโดนเราโดนไปเราฟันอ่ะแล้วเราโดนไปทีหนึ่งแล้วแล้วมันมันเจ็บข้างนี้แล้วพอโดนอีกข้างหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วอารมณ์มันกำลังไต่ระดับสูงเหมือนทุกอย่างมันรวมๆกันปุ๊บแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเหมือนจะวูบอะไรเงี้ยก็เลยบอกพี่ว่าพี่ผมไม่ไหวแล้วแล้วผมสักพักผมวูบไปเลยแล้วก็วูบไปประมาณไม่ถึงนาทีอ่ะแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยผมสลบไปนานหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขายกกองแล้ว
อืม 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 เออ
รู้สึกตัวอีกทีอยู่ที่ไหน
รู้สึกอยู่ที่เดิม
อยู่ในกองนาทีเดียวแม่
อยู่ที่เดิม
นาทีเดียวยังไปไหนไม่ได้
อยู่หนึ่งนาที
เออ คือ
เออแล้ว
ตอนตอนนั้นคือคิดคิดว่าถ่ายต่อไหวไหมหรือว่าเรา
ก็ยังก็ตอนนั้นก็ยังหน้ามืดอยู่มองอะไรไม่เห็นยังเคยหน้ามืดก็จะเป็นแบบดำๆใช่ไหมยังเป็นแสงวูบวิบอะไรเงี้ยเราก็ยังมองไม่เห็นอะไรเราก็ได้ยินเสียงพี่เขาบอกยกยกกองยกกองอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกเขาว่ายังไม่ต้องยกเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปถ่ายต่อ
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
อ่า
อะไรเงี้ย
อันนี้เป็นครั้งแรกไหมเจฟที่แบบวูบ
ครั้งแรก
อืม
ประมาณครั้งแรกในชีวิตเลยเออครั้งแรกในชีวิตเลย
อืม
ใช้พลังเยอะหรือยังไงอะ
ไม่เคยไม่เคยวูบบุบมาก่อนเออมันอาจจะเป็นด้วยอารมณ์ครับมัน
อืมอารมณ์ของตัวละครกำลังไต่
เวลาที่เรา อยู่ในไต่อารมณ์อ่ะเราจะหายใจเร็วโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม
แล้วพอมันด้วยรวมด้วยแบบอึดอัดรัดอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบความภาวะนั้นได้
เออ เออ
ได้ไปตรวจสุขภาพเพิ่มเติมไหมครับวันนี้
ไม่ไม่ได้คือตอนผมรู้แล้วว่ามันเพราะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก
อืม
เออทุกคนก็แบบโอเควันนั้นแค่วันนั้นแค่รู้สึกว่ามันแบบมันเป็นครั้งแรกด้วยมั้งที่เราอยู่ในซีนนั้นแล้วมันด้วยอารมณ์ที่มันไต่สูงขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม เรื่องนี้ก็คือแลกมาด้วยแบบหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
โอ้หลายอย่างค่ะหลายอย่าง
อิงฟ้าเองก็หน้าสดทุกอย่างคือสดมากเลย
เออ
อืม
จริงๆก็มีการ makeup เพิ่มให้มันดูเหมือนแบบว่ามีความโตขึ้นอาจจะมีเติมร่องแก้มใต้ตาหรือว่ามีปรับสีผิวให้มันดูแบบว่าเอ่อใช่เพราะว่าด้วยด้วยตัวละครเอ่อด้วยตัวหมูเองเนี่ยคือเขาจะคือเหมือนไม่รู้จักเครื่องสำอางเลยแหละมัน
อืม
ค่ะมี
เป็นมันเป็น feel นั้นเลย
คนมองว่าเราไม่ห่วงสวยเลยเรื่องนี้เราภาพลักษณ์นางงามนะ
หนูไม่ได้ เราไม่ไม่ได้
ไม่ผมว่ามันก็ยังสวยอยู่นะหมายว่ามันก็เป็นความสวยแบบ
เออ อีกแบบหนึ่งเออ
เออ มันมันมันก็ความสวยแบบสวยอ่ะก็คือแบบว่า
มันไม่มี standard
ใช่มันไม่มันมันคือความสวยที่แบบจริงอ่ะมันคือความจริงอะไรเงี้ยเออมันคือ
เออ เออ แล้ว
ธรรมชาติ
เออไม่ว่าใครไม่ว่าใครในเรื่องอะไรเงี้ยมันคือความจริงที่เราใช้ชีวิตอย่างนี้จริงๆนะเว้ยแล้วเราผ่านก็ถามว่ารอยไหม้ของแดดบาดแผลอะไรเงี้ย
เออ เออ
อันนั้นไม่จริง
มันก็เป็นมันก็เป็นความสวยงามในอีกแบบหนึ่งที่
ไม่จริง
คนที่เขาทำสวนอยู่แล้วเขามีความสวยงามในรูปแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะไปให้ถึงในเลเวลนั้น
เรา
หรือว่าความสวยงามที่แบบตัวจริงๆของเราไม่ได้
อืม
makeup ไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีความสวยที่แบบแตกต่างกันไป
เราลดเราเราลดแสงในตัวยังไงให้คนเชื่อว่าเป็นชาวสวนกันจริงๆ
อืม
เพราะเราทุกคนทุกคนมีแสงในตัวกันมากมีออร่าในตัวกันมากเออ
หล่อมากสวยมากทั้งคู่เลยอะ
มันไม่ มันไม่เชิงนะมันหมายถึงว่ามันก็แค่เราก็แค่ ทีมงานเขาเตรียมกันมาดีด้วยแล้วก็
หลัง
เออ
เราไม่ได้เราไม่ได้รู้สึกว่าเรามีแสงอะไรด้วย
บ้านเขาแบบว่า
<laughs> เราก็แค่เล่นไปแล้วก็พยายามให้เข้าถึงบทอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็น makeup อะไรก็ตามอะไรเงี้ยให้มันอยู่
เขาถือว่าของใช้
แล้วพอเราเชื่อจริงๆ มันก็จะเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆ โดยที่เราไม่ต้องพยายามทำอะไร
แล้วเราเชื่อจริงๆด้วยมันเหมือนลืมความเป็นเจฟความเป็นอิงฟ้าทุกคนเลยค่ะด้วยความที่นักแสดงหลักไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยพอเราเล่นด้วยกันแล้วมันก็เชื่อจริงๆว่าเป็นตัวละครนั้นๆ
ใช่แล้วเราไปอยู่กันนาน อยู่อยู่นานจนลืมเลยว่าตัวเองเป็นนักร้อง
กี่
เอาจริง
ตอนนั้นถ่ายกองยกไปถ่ายประมาณสองเดือน
เป็นสองเดือนเป็นเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยไปแม่ฮ่องสอนปุ๊บมาที่ตราดต่ออะไรเงี้ย
เกือบสองเดือนได้
ลืมไปเลยว่าเฮ้ยร้องเพลงยังไงเราลืมไปเลย เออจนแบบว่าเหมือนแบบมีโอกาสได้กลับมาร้องเพลงก็เออโอเคโอเค
อืม
เราเป็นนักร้องอยู่เนาะอะไรเงี้ยแล้วก็กลับไปต่อ
อืม เกือบลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไงเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เกือบรู้แล้วว่าต้องร้องยังไง
เออ <laughs> เรื่องนี้นี่คือเราเราคาดหวังในฐานะคนทำงานมันทำงานมาเหนื่อยมันต้องมีความคาดหวังในใจแหละ เราคาดหวังกันขนาดไหนคะเพราะว่า จี ดี เอช เขาก็แฟนแฟนๆภาพยนตร์ก็เยอะทั้งในไทยและต่างประเทศ
สำหรับหนูคือนอกเหนือจากรายได้อะเราก็อยากให้มันไปหลายๆประเทศหรือไปไปไปทั่วโลกให้คนได้เห็นเอ่อภาพยนตร์ไทยที่ไม่ว่าจะเป็นภาพแสงสีเสียงหรือ
อืม
mood ของหนังอะไรอย่างเงี้ยมันดีมากๆจริงๆมันเป็นอีกหนึ่งผลงานของคนไทยที่แบบเราเราภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม พี่เจฟล่ะครับ
ครับผมก็อย่างที่อิงฟ้าบอกคือรายได้มันก็คือเหมือนแบบมันเป็น reward เนาะของคนที่ตั้งใจทำงานผลงานอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบทุกคนก็ทำตามแบบ
อืม
ด้วย gut feeling จริงๆด้วย instinct จริงๆในตอนที่ทำแล้วก็ทุ่มเทจริงๆเอ่อ
ค่ะค่ะ
เราส่งกระแสจิตส่งกระแสจิต
ฮ่าคุยได้เลยเขาเขาคุยกันค่ะ
อ๋อ
เขาส่งพลังกันแถวนี้ไม่มี
แบบผ่านไมค์
พลังงาน
คลื่น
อ๋อโอเค
กันค่ะเอาขอโทษที
แล้วผมผมก็แค่หวังว่าอย่างอย่างตอนนี้มันได้รับเลือกไปเป็นเอ่อหนึ่งหนึ่งในภาพยนตร์ที่ได้ฉายที่อ่า
อ่ะต่อได้เลย
Toronto Film ซึ่งเป็นติด
อืม
top ห้า ของ film festival
อืม
บนโลกใบนี้เนาะ
อืม
เออ
เออซึ่งมันก็ถือว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้ดูเลยอ่ะ
อืม
เออ
เออแต่ว่ามันไปถึงจุดนั้นแล้วหรือว่าไปคานอย่างเงี้ยเออมันมันพี่ตั้งพิมพ์มาบอกว่าแบบเออแบบขอบคุณที่แบบทำให้ความฝันเขาเป็นจริงนะอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆว่าทุกคนแบบทำกันเต็มที่มากๆมันคือความฝันของทุกคนแหละ
เออ อืม
แล้วก็หวังว่ามันจะไม่ได้เอ่อไม่ได้ทำให้ใครแบบ ไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยสิ่งนี้มันมันคือความเท่าเทียมที่มันแบบจับต้องไม่ได้อะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสกับมันเอง
อืม
แล้วก็อยากให้มันกระจายไปสู่แบบไม่ใช่แค่ประเทศไทยอะไรเงี้ยหวังว่าทุกคนจะได้ดูกันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
คือดูตัว story อะพวกเรามั่นใจว่าแบบถ้าคนต่างประเทศดูยังไงเขาก็
อืม
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแน่นอนเนาะมันไม่มีเขาเรียกไม่มีกรอบหรืออะไรกำแพงที่มันจะแบบทำให้แบบดู
ค่ะ
ไอ้เขา
ยากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ผมว่าจริงๆศิลปะมันก็ไม่ได้มีหรอก แต่ว่า
อืม
ยิ่งยิ่งเราโชว์ side ของความเป็นไทย
อืม
ที่อยู่แบบ grounded ขนาดเนี้ยผมว่ายิ่งมันยิ่งยิ่งมีเสน่ห์นะ
อืม
เออผมจะแบบรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันหาไม่ได้ที่อื่นนอกจากที่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม กลัวทุเรียนจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหมคะ หมดสวนหมดไทย
อาจจะ hard อาจจะเป็น hard power
เออ
มันจะแข็งนิดนึง เปลือกของมันเออก็หวังหวังว่ามันจะเป็นอะไรที่ทำให้อ่าหลายๆคนได้รู้จักประเทศไทยหนังไทยหรือว่าภาพยนตร์ไทยนักแสดงไทยมากขึ้น
<laughs> เออ
เหมือนบ้านที่เราเห็นในหนังอ่ะก็เราสร้างกันขึ้นมาจริงๆ
อืม
ใช่เป็นอิง
ใช้
อืม
ฟ้าก่ออิฐแบบใช่
ใช้เวลาใช่ใช่
รอ
รออีกรออีก
อะไรอ่ะ เออ รู้แล้วเหนื่อยอะไรในกอง
ไหนบอกนอนน้อยไง
อ๋อเริ่มตื่น
มันเหนื่อยเล่นกันนี่แหละ
เออใช่ก็
เอาโอเคอ่ะฝากพี่อิงฟ้าพี่อิงฟ้าอิงฟ้าฝาก
อ่ะฝากอ่ะ ฝากอีกทีครับลูก
ฝากวิมานหนามไว้ด้วยนะคะ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ ก็ใครที่ดูแล้วนะคะ ฝากแบบว่ามาแชร์กันหน่อย แต่ว่าบางช็อตที่เป็นการหักมุมอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าเพิ่งแอบ spoil กันอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า
โอ้ยมีหักมุมด้วย
นะมีนะ มี จี ดี เอส ไม่เคยทำให้เราได้คาดเดาอะไรได้ง่ายๆอย่างแน่นอน
ก็พี่เต้ยตายครับ
อ่า
รู้แล้วค่ะอันนั้นตั้งแต่ teaser
อาจจะ
เนค่ะ
<laughs> หรือว่าเต้ยตื่นขึ้นมาเพราะเป็น
ครับ
อยากอยากรู้
ปอบ
เป็นซอมบี้อ๋ออ๋อ
ว่าที่แปลงนี้จะถูกใครได้เจ้าของใครเป็นเจ้าของที่มากกว่า
เออ
เออ
ครับผมอันนี้ต้องไปดูไง
นี่
อ่า
นี่คือนี่คือความน่าตื่นเต้นของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ
เออ
นะคะ
ใครกันนะ
เนี่ย
ที่จะ
เอางี้ใครร้ายที่สุดดีกว่า
ว้าย
อ่า
ในนี้มีคนร้าย
มีคนร้าย
เออ
จะเป็นใครล่ะ
ถ้าฟังเราพิจารณาจากเสียงคนพูดเนี่ยเราก็น่าจะรู้ได้ว่าใครร้ายที่สุด
ร้ายที่สุด
แต่หนูมั่นใจว่าทีมหมูเยอะแน่นอน
นี่ เรียกคะแนนความสงสารได้เยอะกว่า
ใช่
ไม่แน่เลยไม่ใช่โอเคเป็นว่าเอาไปดูดีกว่า
เออ
แล้วก็จะเป็นทีมใครหรืออยากจะอยู่ฝั่งไหนหรืออะไรเงี้ยก็ enjoy นะครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับมันแล้วก็ภาพยนตร์เข้าวันที่
ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ยี่สิบสอง
อ่ะ
สิงหาคมนี้ครับผมทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ครับโอเค
โอเค
แรงโก
ครับ